สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ พี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกแจ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาวหรือว่าพี่น้อง ที่ฮักแพงทางต่างแดน ทุกๆหม่องทุกๆแจเนาะค่ะมื้อนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายอีก คือเก่านะคะพี่น้องมื้อนี้มากับ แนวแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือ ตำ ไก่นะ <laughs> ตำตีนไก่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะมาค่ะมามากินนำกันค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้องปองปายปีใหม่ไทยนะคะมื้อนี้ ค่ะค่ะ มา มีแนวแซ่บๆมาสู่กินในวันสงกรานต์นะคะ นี่คือ อันนี้นะคะ <laughs> ค่ะตำเองกินเองนักเลงพอ เขาให้มา ข้างบ้านให้มาเนาะค่ะ มันกะ เพื่อนฝูงให้มาเนาะค่ะ บ่ต้องเฮ็ดหยังค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ อืม ค่ะ ของแท้ต้องมีแมงวัน <laughs> ของแท้ต้องมีแมลงวันค่ะ ค่ะพี่น้องปองปายหลายคนสิแปลกใจเนาะค่ะมื้อนี้ เป็นวันสงกรานต์ ช่องลิลลี่ผู้คนผู้หายคือบ่ ไปเก็บภาพเก็บบรรยากาศในมื้อสงกรานต์มาให้เบิ่งให้ชมแหน่เพิ่นน่ะบางคนเนาะค่ะ ค่ะลิลลี่อยู่ อยู่ในช่วง เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะพี่น้อง คือลิลลี่ถึงถึงให้ เออมือ ถึงคุ้ม คำวัดอีกที่หนึ่งแล้วเนาะค่ะกับแป๊บเดียวก็ถึงเดือนหนึ่งแล้วเนาะค่ะกับนี่ก็ไปวัด ลิลลี่ไปวัดนะคะก็มี ผู้มาวัด เป็นเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยก็มาวัดคือกันเนาะค่ะ ก็มาจังหันค่ะมีแต่แม่บุญกับแม่บุญมาพอกันเนาะค่ะเนาะ ปรากฏว่า เพื่อน รุ่นเอื้อยผู้นี้เพิ่น เป็นวิวับเนาะค่ะ มันก็เลย ไลน์มาบอกลิลลี่ ลิลลี่ก็เลยเลยได้เก็บตัวเนาะค่ะอีกสองสามมื้อ บ่มีอาการหยังนี่ก็คือปลอดภัยเนาะค่ะ พี่ปีอสมเพิ่นค่ะโทรมาหา ว่าเบิ่งแยงเจ้าของเก็บเจ้าของอยู่จักสองสามมื้อสี่มื้อเนาะค่ะ มีอาการแตกต่างว่าคือเฮากะ บ่ได้สัมผัสกันโดยตรงแต่ว่า มาวัดคือเฮากะมา แต่งกับข้าวกับปลาผ้าข้าวจังหันนำกันเนาะค่ะกะนั่ง มีผ้าขาวขันอยู่เนาะค่ะ เวลาล้างถ้วยล้างชามกะ มีกะละมังขันอยู่นะคะแต่ว่ากะถึง ก็ยังบ่ถือว่าปลอดภัยเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปสงกรานต์เนาะค่ะพี่น้อง ทางวัดเพิ่นสิ ผู้ใหญ่บ้านกับ พี่น้องปอกไปทางวัดก็สิว่า ไก่ยายนี่ดีคือบ่มา ทำข่าวเนาะมื้อนี้ค่ะเพิ่นสิว่าอยู่นะเนาะ <laughs> ค่ะนี่ก็ เพื่อ คือเพิ่นเอิ้นว่าการว่ารักษา มารยาททางสังคมเนาะค่ะคือเฮา ก็บ่มั่นใจนี่เฮาก็อยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยเผ็ด <laughs> อันพี่น้องปองปาย เออเอื้อยเพิ่นที่ เพิ่นเป็นวิวับเนี่ยเพิ่นก็ ไลน์มาหาเนาะค่ะว่ากันขอโทษเพิ่นนะ กันขอโทษได้หลายเด้อนะคะนี่ก็บ่ได้โทษไผเนาะค่ะ ว่าทุกคนก็ มีสิทธิ์ เป็นแต่ก็บ่ฮู้ได้ทุกคนเนาะค่ะความ นึกบ่ถึงก็มีกันทุกคนนะคะบ่ได้ว่าเนาะค่ะนี่ก็บ่ได้ว่าเพิ่น ค่ะก็บอกเพิ่นว่าให้สู้เพิ่นว่า นี่ก็เลยว่า นี่ก็สิเก็บตู้คือกันเนาะค่ะ เพราะว่าล้างถ้วยนำกัน ก็กินข้าวคนละผ้าอยู่เนาะค่ะก็ไกลกันอยู่ เพิ่นก็เลยว่า โต โตบ่ติดดอกเพิ่นว่า โตเป็นคนบุญอยู่เพิ่นน่ะ <laughs> เด็กก็เลยอยากหัวนะก็เลยหัว ก็เลยส่งสติกเกอร์ การ์ตูนหัวไปเนาะค่ะ <laughs> มันวัดกันมองได้เนาะค่ะคนบุญ <laughs> ค่ะนี่คือสาเหตุที่บ่ได้มีภาพสงกรานต์มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ตะกี้ก็ตั้งใจเนาะค่ะว่าสิไปนำภาพ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายที่ฮักแพงเนาะค่ะ หลายบ้าน หลายช่องนะคะผ่าน หลายๆขันมาเนาะค่ะก็ดีใจ กับหลายๆบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าผ่านมาแล้วมีหยังบ่เนาะค่ะ ผ่านมาแล้วก็มี แต่ความว่างเปล่าเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ความหวังนี่ก็ ก็แทบบ่มีแล้วเนาะค่ะมีแต่ความว่างเปล่ากับบ่เป็นหยัง ค่ะคนเฮา เพิ่นเอิ้นว่า การเดินทางที่ เป็นการเดินทางมายาวไกลก็ต้องก็ต้องเดินต่อไปเนาะค่ะมีหยังหรือบ่มีนะก็ต้องเดินไปให้ถึงที่สุดเนาะค่ะสำหรับ เอใน ทุกมื้อนี้ก็ ลิลลี่ก็ ขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายนะคะ ทุกการเบิ่งการชมก็ยังแน่นหนาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจกันยังคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะลิลลี่ก็ บ่มีหยังเนาะค่ะ มีแต่คำขอบคุณนะคะที่ให้พี่ให้น้อง ที่ฮักแพงกับลิลลี่มาเนาะค่ะถึง ถึงแม้ว่าผ่านเข้ามาแล้วก็คือลิลลี่ว่าเนาะค่ะ มีแต่ความว่างเปล่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะ บ่เป็นหยังค่ะ สู้ๆนะคะทุกบ้านทุกช่อง ทุกกำลังใจค่ะมื้อนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอ๊ะทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะทุก กำลังใจนะคะ กะ See you again ค่ะ tomorrow ค่ะ บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ